สวัสดีครับ ในยามค่ำคืนของวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมารีวิวยังอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์นะครับ จะเป็นสถานที่ที่ดูโดดเด่นมากในยามค่ำคืนนะครับ เดี๋ยวผมจะพารีวิวเข้าไปชมด้านในเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นตั้งแต่เนินถนนทางด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมานะฮะ จะเป็นเนินด้านบนนี้นะครับ เดินทางขึ้นมาบนเนินด้านบนนี้ แล้วก็ชมความสวยงามนะฮะของอาคารสิ่งก่อสร้างด้านบน ที่แสงไฟดูสวยงามนะครับ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวผมก็จะพาเดินมุ่งหน้าไปทางด้านหน้านะครับ จากที่เห็นนี่คือจะมีแสงไฟนะฮะประดับสีต่างๆดูสวยงามมาก แสงไฟทั้งสองฝั่ง นักท่องเที่ยวก็พากันมาถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมากนะครับ แสงไฟดูสวยงาม เดี๋ยวชมด้านบนนี้นะฮะ ชื่อป้ายอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์นะครับ มาชมแสงไฟทางฟากนี้บ้าง ตอนนี้รถยนต์สัญจรนะฮะ ก็ต้องเดินไปด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วเดินไปเลยดีกว่าครับ เดินชม แล้วมามองแสงไฟด้านข้างผมตรงนี้นะฮะ จะอยู่ทางซ้ายมือ ณ จุดนี้ดูสวยงามมาก ชมตรงจุดนี้หน่อยนะฮะ แสงไฟรูปดาวนะฮะ ณ จุดนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นสวนหย่อมย่อมๆนะฮะ ชมแสงไฟไปด้วยดูสวยงามนะฮะ ไปดูต้นไม้สวนหย่อมฝั่งตรงข้ามบ้าง หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปในพื้นที่ของอุโมงค์นะครับ อุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์นะครับ ตามป้ายนี้ เดินเข้าไปภายในพื้นที่ของอุโมงค์ครับ ในนี้แสงอาจจะน้อยหน่อยนะฮะ แต่ว่าด้านบนก็มีการประดับไฟอย่างสวยงามนะฮะ เป็นรูปดาว ชมพื้นที่ด้านข้าง ด้านข้างก็จะเป็นแสงไฟสีแดงนะฮะ อาจจะดูไม่ค่อยชัด ผมพาเดินเข้ามาภายในพื้นที่อุโมงค์นะฮะ นักท่องเที่ยวก็เดินริมฟุตบาทนะฮะ สองข้างทาง รถยนต์ รถจักรยานยนต์ก็สัญจรไปมานะฮะ เดี๋ยวชมความสวยงามพร้อมกับการบรรยายของผมไปก่อนนะครับ แล้วก็ชมรถยนต์นะฮะ ที่สัญจรไปมา จากที่เห็นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถจักรยานยนต์นะฮะ ชมแสงไฟทางด้านบนนะฮะ ประดับแสงไฟสีต่างๆ ดูสวยงามนะฮะ เดี๋ยวจะพาเดินไปทางด้านหน้านะครับ ตรงโซนด้านหน้า จะเห็นเป็นแสงไฟที่ประดับด้วยสีเขียวนะฮะ เดี๋ยวซูมเข้าไปหน่อยหนึ่ง แสงไฟที่ประดับด้วยสีเขียวนะฮะ ก่อนสีเขียวก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ เดินมาถึงตรงโซนแสงไฟสีเขียวแล้วนะครับ พาเดินต่อไปทางด้านหน้านะครับ เดี๋ยวจะพาเดินทะลุออกไปทางด้านหน้านี้ นักท่องเที่ยวก็ยืนถ่ายรูปอย่างต่อเนื่องนะฮะ เสียงรถยนต์เสียงรถจักรยานยนต์ก็เข้ามา ด้านหน้านี่คืออีกไม่ไกลแล้วนะครับ น่าจะถึงทางออกของอุโมงค์แล้ว ตรงโซนด้านหน้านี้ที่เห็นนะครับ แสงไฟที่อยู่ด้านบนแล้วก็ด้านข้างของทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะประดับด้วยสีเขียวนะฮะ ตรงโซนทางเข้าก็จะเป็นแสงไฟที่ประดับด้วยสีแดงนะฮะ ซึ่งเวลามองดูแล้วก็ไม่ค่อยจะเห็นสว่างสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ตรงจุดที่เป็นแสงไฟสีเขียวนี่คือก็จะชัดกว่า และอีกประเด็นหนึ่งคือน่าจะมีไฟสปอตไลท์ตรงนี้ด้วยทำให้ดูสว่างกว่าตรงโซนที่เป็นแสงไฟสีแดงนะฮะ แสงไฟกระพริบสีแดง ตรงโซนนี้ก็เป็นแสงไฟกระพริบสีเขียวนะฮะ จากที่เห็นตรงด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นทางออกของอุโมงค์แล้ว อุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์นะครับ เดินไปอีกประมาณสัก ยี่สิบ เมตรนะฮะ ก็จะเป็นทางออกแล้ว ตอนนี้ผมได้เดินออกมาตรงโซนทางออกของอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์แล้วนะครับ ให้ชมพื้นที่ณจุดทางออกตรงจุดนี้นะฮะ แล้วพามองเข้าไปด้านในนะฮะ หลังจากที่ผมเดินออกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะพาซูมเข้าไปตรงจุดนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอเตรียมตัวจบการรีวิวก่อนละกันนะครับสำหรับค่ำคืนของวันนี้นะครับ ผมขอพารีวิวยังอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ที่อยู่ในตัวเมืองเบตงจังหวัดยะลาเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงทุกท่านสามารถเข้ามารับชมผลงานของผมได้นะครับ ที่ช่อง YouTube โอม เข้ามากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย แล้วหลังจากนั้นทุกท่านก็จะได้รู้ว่าครั้งต่อไปผมจะพาไปรีวิวท่องเที่ยวที่ไหนต่อนะครับ วันนี้สวัสดีครับ